สวัสดีครับไอครับ รีวิว รีโมทโทรศัพท์ครับ เดี๋ยวผมเฮ็ดให้เบิ่งครับ ผมเฮ็ดได้แล้ว คันเราเชื่อมบลูทูธนี่ คันบ่ทันได้เชื่อมนี่ มันจะมีไฟสีน้ำเงินอยู่นี่ครับ มันจะกระพริบดอก ปั๊บปั๊บดอกแต่ว่าคันเชื่อมกับโทรศัพท์แล้ว มันจะเซากระพริบครับ อันนี้ผมถ่ายไอ้เบิ่งนี่ นี่นี่ถ่ายรูปครับ ปั๊บ หนึ่ง สองครับ สามครับ นี่ครับผม ต่อไปนี่เป็นเปลี่ยนเป็นวิดีโอครับ วิดีโอได้เด้อ กดครับ มาแล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่บ้านแม่ ไอ้แต่ว่าขาตั้งกล้องอยู่บ้านแฟนครับ ผมก็เลยมารีวิวไอ้ ไอ้รีโมท ให้สักก่อนเดี๋ยวมื้อแลงกลับบ้านไปเดี๋ยวผมสิ รีวิวตัวขาตั้งกล้องให้เบิ่งดอกครับ นะครับหยุดครับ ถ่ายครับ ตะกี้ผมคุ้มเฮ็ดอยู่สงสัยผมบ่เข้าใจมั้ง <laughs> ครับผม ถ่ายครับ ครับผม อันนี้ถ่ายรูปครับผมแบบที่นี้ ปั๊บ ปั๊บครับโอเคนะครับไปเนาะ